เนี่ยมีท่าเต้นละ ไม่ใช่ลุคนี้ป่ะโอ้โหพยาบาลเหรอ
เยอะ
ไม่สบายได้นะเนี่ย
เอ้ยดูชุด jennie เท่ไหม
โอ้
ว้าว สี่สามสอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ
เอ็น Journey
เอ็น Journey เย้ และในวันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction เพลง
Love Sick Girl
Love Sick ไว้จำชื่อเพลงไม่ได้
Love Sick Girls เพิ่งตื่นไม่มีสติ
ก็คือ BLACKPINK ออกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยนะคะเราเลยแบบรีบตื่นมาแต่งตัวแต่งตัวแล้วก็รีบดูกันเลยแล้วก็เพลงเนี้ยคือจริงๆตื่นเต้นแบบมาหลายวันรอคอยมากๆแล้ว
อืม จริง
<laughs> ยูยูใส่เจอแบล็คพิงค์อ่ะ
อยากดู อยากดูแล้ว
ต้องใส่หมวกแบบ jennie ด้วยเชียร์ไอเห็นใน teaser jennie ใส่หมวกอะไรแบบเออสีขาวดำ
เหรออย่างนี้เหรอ ได้เท่มาก
เออ แล้วเมื่อกี้นะคะเห็นในภาพปก thumbnail ของ เอ็ม วี อันเนี้ยมันเห็นเหมือนท่าเต้นอะอยู่แต่ไม่รู้ว่าโดนแกงไหมเพราะตอนแรกคิดว่า
อืม อืม
Love Sick จะเป็นเพลงช้าแต่พอ
ใช่
teaser ออกมาเฮ้ยมันมีแบบกีตาร์เป็นแบบดูมีจังหวะนิดนึงก็เลยคิดว่าอาจจะมีท่าเต้นแน่เลยถ้าใครอยากเรียนเต้นติดต่อได้นะคะ
อ๋อนึกว่าจะลากไอไปเต้น <laughs> เฮ้ย
<laughs> เออว่ะ
เดี๋ยวค่อย
โอเคเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง
ไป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 
พร้อม ไปละ
ไปลีเร็ว
แค่นี้ก็สวยแล้วอะ
จริง
อยู่แบบท้องฟ้าสวยมาก
โอ้โห เปิดด้วยแฟนฉัน
อุ้ยแต่แบบ jennie ลุคเนี้ยดูแบบ boy boy หน่อยปะ
เหมือนแมวอ่ะ ตาอะไรเนี่ย ชอบมากไม่ใช่เลยครับ แป๊บหนึ่งนะ
อะไร
โอเคโอเคไม่มีอะไรเขาเอาผักตีเพื่อน
lisa ไอ้นี่ใครอะ
อะไรอ่ะ
ซบใครอะ
ไอไง
โอ้ย
ไอไปถ่าย เอ็มวีมา
โอบด้วยอะยูยูต้องใส่แจ็คเก็ตหนังแบบนี้
อยู่ไอแต่ว่าลุคแบบอย่างนี้มันดูแบบ bad bad อ่ะ
แต่ว่าแบบไอไอว่าใครวะเนี่ยใครอะ
ใช่ปะ ไม่รู้ อิจฉา คู่อิจฉาทุก เอ็ม วี เลย มันก็เป็นเพลงช้าปะช้ากว่าปะ โอ้ เหมือนเอลฟ์เลยอ่ะ
จริง
jisoo ลุคนี้สวยมาก
เหมือนอยู่ในแบบสวรรค์อะ
อันนี้เหมือนแบบ bad girl อะ โอ้โรเซ่โอ้โห เนี่ยมีท่าเต้นละ โอ้
อ้ายู อย่าดูอย่าดู
เซ็กซี่มาก jennie อืม
โอ้เซ็กซี่จริงอะ แต่ดูดูผมเท่านี้ไม่ได้
โอ้ยขนาดนี้ยังรอดอ่ะ
<laughs> ยูนี่ไง
ไม่ใช่ เจ jennie เลยรอด
ยูไม่จะบอกว่า rose ทำสีผมบ่อยมากสีชมพูอะเมื่อกี้
อืมอืม สวย
ไป
เออ
อยู่เต้นเถอะ
ไอไม่ไหว
โอ้ยเพลงแบบสนุกอ่ะชอบ
ติดหู สวยอ่ะ
ดีจริงชอบ
แต่เต้นดูมันนะ
อะ
<coughs> ใช่ป่ะ
ดูเป็นท่าแบบสนุกอ่ะ
เออ โอ้โหมาแล้วโอ้โห พี่ lisa เหมือนไอเนี่ย
โอ้ my god
ไฮลี่ควีนอะ
เออ คือ
เออนี่ไงใช่ลุคนี้ป่ะโอ้โหพยาบาลเหรอ
เยอะ
ไม่สบาย
เยอะ อ้าว rose น่ารักอ่ะโอ้ย jisoo ยังแบบ
จริง
เท่เลยอ่ะ
โอ้โหพยาบาลเมื่อกี้ใจโอ้โหจึกเลย เพลงแม่งเพราะว่ะ ใช่ป่ะเพลงมันติดหูนะ
นะ
ชอบอ่ะโอ้ my
จริงรู้สึกแบบฟังแล้วแบบสดใสสนุกอ่ะ
god จริง อยู่ jennie มีหลายลุคมาก
ชุดดีด้วยชุดดีด้วยโอ้ชุดดี
ยิงปืนแม่นจังไอก็ยิงแม่นไอสอนได้นะเนี่ย
เอ้ยดูชุด jennie เท่มาก
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยว
ไหน
นี่นี่ นี่
โห
ว้าว สุดอะถ้าไอใส่ไอน่าจะเป็นอะตรง
จริงไม่ได้เนื้อปิ้นเนื้อปิ้นเนื้อปิ้น เนื้อปิ้นออกมาแต่ละจุดเออแต่สวยอะชุดเท่ว่ะ
สวยจริง
อืม เห็นป่ะไหลลุกยังสวยมาเลยโอ้ยสงสารรู้สึกร้องไห้อ่ะ
เออ โห ไอว่าลองจริงตอนถ่ายอะ โห
เฮ้ย
jisoo สวยมาก
เพลงเศร้าทุกคนเลยอ่ะ ทำไมเขาร้องไห้อ่ะ
Lovesick ไง
โอ้แต่สงสารอ่ะ ไออยากไปแบบ ดูแลเขาเลย
เอ อ jennie แบบเซ็กซี่มากอยู่
ไหน
นี่ ดูนะ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้ ไหนวะ นี่ นี่
โอ้
ทันปะ
ทัน
<laughs> โยนท่าเต้นไหนว่าน่ารักมาก
เออถ้าเต้นน่ารัก สงสารอะโรเซ่ร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้ยังสวยมากอ่ะ
อืม
ชอบแจ็คเก็ต lisa มาก
จบแล้วเหรอ
โหสายตาแบบ
โอ้โห
สุดยอดมาก you you ชอบอะไรบ้างใน เอ็ม วี นี้
ทุกคนแต่ว่ารัก jennie มาก
รู้ <laughs> แล้วอันนั้นอะ I ชอบท่าเต้น
จริง อ๋อ
คือรู้สึกว่าอย่างเพลง Ice Cream อะมันจะ look so good มันจะเป็นท่าเล็กๆใช่ป่ะที่เต้นแล้วมันจะแบบทุกอย่างมันไปเร็วมากแล้วก็ทุกอย่างมันเล็กมากแล้วก็ทุกอย่างมันเล็กมากแล้วก็ทุกอย่างมันเล็ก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 อะแต่พอท่าเต้นเพลง
เออ อืม
Lovesick อะมันดูเต้นแล้วแบบ
อืม
We are lovesick เจอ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 มันดูแบบสนุกสนุกสนุกอะ
มัน ไม่สนุกเลย
<laughs> ไอหมั่นไส้อะยูกิ
เชื่อ
jennie อะ
โอ้แต่เขาสวยจริงอ่ะ
อู้แต่ ยอมจริงไม่อันนี้สวยทุกคนเลย
ไอ้ว่าไอ เออจริง
แล้วก็เป็นลุคที่รู้สึกแบบว่ามันมีความแบบ dark ขึ้นนิดนึงอ่ะ
ใช่ bad bad อะ
มันเลยมีเสน่ห์มากขึ้นสำหรับ
ไม่รู้ว่า bad หรือ
I อะ
sad หรือว่าอะไรเนี่ยแต่ว่าเห็นแบบธีมโทน
ทั้ง bad แล้วก็ sad ไง
ได้แล้วก็โทนดำๆอย่างเนี้ยดูเท่
เนาะ แล้วก็มีบางชุดที่มีสีสันอีกมันเลยดูแบบไม่ได้ dark เกินแล้วก็ไม่ได้แบบลันลาเกินแบบที่ที่แบล็คพิงเคยเป็นมาอะไรเงี้ยเลยรู้สึก
อืม ใช่ เพราะว่ากินหวานอย่างเดียวมันจะเลี่ยนมันก็ต้องเอาเปรี้ยวมาตัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าคนรสนิยมดี
วันหลังถ่าย YouTube ตอนเช้าทุกทุกรอบ
ทำไมอ่ะดูฉลาดเหรอ
you จะได้เออดูฉลาด
โอ้แต่ง่วง
เฮ้ยสุดยอดมากถ้าใครสนใจอยากเรียนเต้นเพลงนี้นะคะเน็ตเปิดสอนนะคะก็รายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะวันเสาร์หน้าเจอกัน
อืม อืม ได้เลยเดี๋ยวเผื่อไอไปเรียนด้วย
แน่นอน เออรอดู
maybe
คือแบบชอบมากชอบเลยเดี๋ยวไปดูอีกรอบดีกว่าถ้าใครชอบให้พวกเราทำ reaction แบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด แชร์กด
แชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
We are the lovesick girls.
พอแล้วไอจะไปดูแล้ว
<laughs>
บ๊ายบาย